สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องวาซ่าจ้า หวังว่าทุกคนคงสบายดีนะคะ วันนี้จะมาผัดพริกถั่วค่ะ คอหมูผัดพริกถั่วจ้ะ วันนี้อยากทานอะไรแซ่บๆอีกแล้วค่ะ ก่อนอื่นก็ใส่น้ำมันไปหน่อยแล้วก็ผัดพริกแกงนะคะดิฉันผัด เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ใส่คอหมูไปเลยค่ะ ใส่คอหมูไปแล้วเราก็ ผัด ให้เขาสะดุ้งหน่อยๆนะคะ หลังจากนั้นก็เติมน้ำไปหน่อยค่ะ เป็นผัดพริกแกงนะคะเพื่อนๆ ดิฉันจะไม่เติมอะไรมาก ถ้าเพื่อนๆชอบก็น้ำตาลนิดนึง น้ำปลาหน่อยนึงจ้า ดิฉันจะเติมแค่ผงนัวจ้า น้ำปลาเราเติมทีหลังได้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบหวานก็ใส่ไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่พริกกับถั่ว แล้วก็พริกสดใบมะกรูดพร้อมกันเลยค่ะ เพราะว่าดิฉันไม่อยากให้ถั่วเขา เละนะคะ เพราะไม่น่าทานค่ะ ดิฉันจะผัดถั่วแบบไม่ลวกนะคะ จะต้องการให้ เขายังกรอบอยู่ค่ะ ถ้าผัดแบบนี้ถั่วเขาจะไม่เละค่ะ เขาก็ยังกรอบอยู่ สีเขาก็ยังสวยอยู่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดไฟได้เลยจ้า เดี๋ยวมาดูกันอีกทีค่ะว่าเป็นยังไงจ้า ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ คอหมูผัดพริกถั่วของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นไงบ้างจ้า มาทานด้วยกันจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมจ้า โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ